ไม่มาอีก ไปครับ ไปยาวๆโอ้โหดอกนี้ตัวคูณลงคูณห้าสิบไปดิเอาเรื่องพี่พี่โอ้โหแล้วมาจ้าคูณห้าสิบไปไหลยาวๆของแท้แน่นอนพี่พี่ดอกนี้โอ้โหที่สุดจัด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเล่นเกม Graffiti Rush กันนะพี่ๆนะกับงบสองร้อยนะครับเริ่มต้นกันที่ bet ละเท่าไหร่ดี bet ละเจ็ดละกันเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะแตกมากสักแค่ไหนเกมนี้เป็นเกมใหม่ของ ไอ พี จี เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆนะพี่ๆนะโอ้โห ตัวแตกหนักออกรู้เรื่องดอกนี้ถ้าคูณสองไปไหลยาวๆรางวัลก้อนโตไป เอาเรื่องจัดพี่ๆโอ้โห พี่ อาจารย์เป็นละสิบกันต่อเลยนะครับผมโอ้เพลงมันมาก ไปจ้า เกือบ อ้าวอ้าวอ้าวตัวไหนออกอ้าวตัวนี้ออกกระดิ่งมาโอ้โหเกือบเต็มจอไปพี่ขาดสองช่อง ไหลยาวๆอีกแล้วครับท่าน อือหือของแท้แน่นอน อาจารย์โอ้โห scatter เกือบเข้าสามตัวแล้วรอลุ้นอีกหนึ่งตัวรอลุ้นอีกหนึ่งตัวแล้วไม่มาโอ้คิดว่ามา ไปจ้าดอกนี้สวย เดี๋ยวละสามสิบเลยแล้วกันไป อุ้ยรอลุ้น scatter โอ้โหไม่มาพี่พี่แล้วไม่แตกด้วย ไปจ้าลุยกันต่อ โอ้โหมาดอกนี้มาแถวเดียว ไปจ้ากล้วยมาดอกนี้รู้เรื่อง แล้วไปกันต่อไหมเอ่ยไม่มานะครับพี่พี่โอ้ เดี๋ยวสี่สิบเลยไป อ้าวอ้าวดอกนี้มาดิครับโอ้โหตัวแตกหนักออกอีกแล้วครับท่านขาดสองแถวเหมือนเดิม โอ้โหแล้วไหลยาวๆไปพี่พี่เอาเรื่องจัดดอกนี้ อือหือ ไปจ้า เหลือเจ็ดสิบเลยแล้วกัน มา ลงเพิ่มหน่อยลูกพ่อ อ้าวอ้าวดอกนี้มาดิครับแตกไปครับพี่พี่รู้เรื่องจะเต็มจอพี่พี่โอ้โหแจ็คพอตหรือเปล่าเกือบแจ็คพอตโอ้โหผิดหลักแค่สองลายนะพี่นะผิดแค่สองลาย อือหือ ไปจ้า scatter มาอืมไม่มา ไปครับ ยาวๆโอ้โหดอกนี้ตัวคูณลงคูณห้าสิบไปดิเอาเรื่องพี่พี่โอ้โหแล้วมาจ้าคูณห้าสิบไปไหลยาวๆของแท้แน่นอนพี่พี่ดอกนี้โอ้โหที่สุดจัด ไปครับ bet ร้อยกันต่อเลยพี่พี่มา อืม โอ้โหมาว่ะ เอาเรื่อง อืม รู้เรื่องจ้าพี่พี่จ๋าโอ้ไหลยาวๆอีกแล้วครับท่าน กราฟฟิตี้ลัสอื ไปจ้าดอกนี้มาดิครับลงกันเพิ่มดิครับโอ้โหไม่มาวะ ไปจ้าแล้วมาแล้วพี่สวยงาม แตกไปอีกหรือเปล่าไม่ไม่แตก มาจะดอกนี้สวย ถ้าใครอยากตามมาเล่นที่ดีแบบผมที่ที่แตกง่ายแบบนี้นะครับบอกเลยว่าลิงก์อยู่ ที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไปเท่านั้นนะครับผม ไปจ้า scatter ไม่มาวะพี่ ไปจ้า ดอกนี้รู้เรื่องรู้เรื่องหรือเปล่ารู้เรื่องพี่โอ้โหขาดสองแถวเอ้ยขาดสองตัว ไปจ้าไหลยาวๆไปของแท้แน่นอนโอ้โหไม่ต้องสืบ ไปครับลุยกันต่อเลยโอ้โหมาครับติดต่อติดต่อกระดิ่งแมวอือมาดอกนี้ เอาเรื่องอยู่โอ้ไหลยาวๆอีกแล้วครับท่าน อือ ไปจ้าโอ้โหแล้วคูณคูณเท่าไหร่คูณแปด รู้เรื่องจ้ะ รู้เรื่องจ้ะคูณแปดไปดอกนี้โอ้โหมากันเพิ่มสวยงาม คูณแปดไปไหลยาวๆของแท้แน่นอนสุดจับประหลัดบอก เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขออนุญาตขอตัวไปใช้เงินก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ